จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ ควรคิดดูอยู่ไม่หายมีทั้งบัวตูมบัวบานดอกบานก็มีทั้งบัวตูมบัวบานเห็นไหมแน่ถ้าที่ไหนละแม่เนี่ยโอ้ยแม่มาในเมนูต้มกะทิสายบัวปลาทูจ้า วันนี้แม่มาธรรมดาซะที่ไหนไม่ธรรมดาแน่นอนโบราณโบราณเขาใส่อันนี้ใส่มะดันหรือใส่ตะหลิงปิงก็ได้แม่เลือกที่จะใส่มะดันต้มกะทิสายบัวปลาทูของแม่เนี่ยวันนี้แม่ใช้บัวเผื่อนบัวผันบัวแดงแม่ใช้มาหมดเลยแม่เด็ดมาเนี่ยแต่แม่ไม่ใช้อยู่อย่างเดียวบัวหลวงถ้าหนูอยากจะใช้บัวหลวงหนูก็ไปที่ห้างนะลูก เล่นดิกูเล่นเองตบเองเหรอมึงไม่ถามกูว่าถ้าหนูอยากใช้บัวหลวงหนูก็ไปที่ห้างเลยนะลูก ห้างอะไรก็ได้ที่มีธนาคารกรุงเทพบัวหลวงเข้าใจไหม ทำเลยดีกว่าวุ่นวายว่ะวันนี้ปลาทูของแม่แม่ยกตัวอย่างแม่มีทั้งปลาทูสดแม่มีทั้งปลาทูนึ่งนี่ ดั้งเดิมเนี่ยใช้ปลาทูนึ่งแต่เดี๋ยวนี้คนมานิยมใช้ปลาทูสดปลาทูสดขั้นตอนการทำมันเยอะทำไม่ดีก็เหม็นคาวเราเอาปลาทูนึ่งปลาทูนึ่งมันก็เนื้อแข็งอีกโอ้ยแต่แม่มีวิธีทำยังไงให้ปลาทูนึ่งต้มกะทิสายบัวแล้วปลาทูนุ่มนุ่มนุ่มไปกับสายบัวมาดูวัตถุดิบกันเลยจ้าสายบัวของแม่เห็นไหมแม่ใช้บัวแดงบัวผันบัวเผื่อนของแม่เนี่ยถ้าเรายังไม่ลอกหนังออกเวลาเราหักแล้วมันจะดังนี้ เพราะเรายังไม่ได้ลอกตรงนี้ออกไม่ได้ลอกใยมันออกนี่สายบัวสายบัวนะไม่ใช่ไหลบัวปลาทูวันนี้แม่เลือกใช้ปลาทูนึ่งมาดูเครื่องโขลกของแม่พริกไทยกะปิหอมแดงส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลมะขามเปียกต้มกะทิสายบัวปลาทูขาดไม่ได้คือกะทิส่วนมะดันถ้าไม่ใช่หน้ามะดันหนูไม่ต้องใส่มะดันก็ได้แต่ช่วงนี้หน้ามะดันแม่เลยใส่มะดันให้รสมันกลมกล่อมเรียบร้อยหมดแล้ววัตถุดิบมีแค่นี้ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งลืมบอกใบมะกรูดจ้าตัดคาวอันนี้ต้องมาแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูวิธีลอกสายบัวกันก่อนว่าต้มกะทิสายบัวปลาทูของแม่น่ะจะลอกสายบัวยังไงเอ๊ะทำไมเมื่อกี้แม่ทำแล้วมันดังแฟดไม่เห็นกรอบไม่กรอบเพราะว่าแม่ยังไม่ได้เอานี่ไม่ได้เอาเปลือกมันออกนี่อย่างนี้เลยนะ เห็นไหมสีมันก็ไม่เหมือนกันแล้วเมื่อกี้สีมันเป็นอย่างนี้สีมันเข้มๆดำๆเหมือนอันนี้เห็นไหมนี่ ถ้าใช้บัวหลวง ก้านมันจะขาวแต่ความอร่อยมันสู้บัวนี้ไม่ได้ ทำไมแม่ต้องทำสายบัวก่อนรู้ไหมเดี๋ยวแม่จะเอาสายบัวไปล้างแล้วก็ไปบีบน้ำมันออกถ้าเราไม่บีบน้ำมันออกเดี๋ยวตอนที่เราต้มอ่ะมันจะไม่ดูดกะทิแม่บอกเลยมันมีน้ำอยู่แล้วแล้วมันก็จะไม่นุ่ม ต่อไปเราก็มาฉีกใบมะกรูดนะลูก
Okay.
ใส่บัวเสร็จแล้วใบมะกรูดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องโขลกก่อนนี่พริกไทย ทำอย่างนี้หนูคลึงก่อนลูกคลึงให้มันแตกซี่ก่อนก่อนที่จะตำลงไปหนูคลึงมันก่อนลูก เนี่ย จากนั้นก็หอมแดงจ้า หอมแดงใส่เยอะๆนะหนูอย่าขี้เหนียวนะลูกถ้าใส่หอมแดงน้อยไม่อร่อย หนูก็ตำจน หอมแดงกับ พริกไทยเนี่ย มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเตรียมใส่กะปิได้เลยจ้า
Okay.
กะปิจ้า นี่นะ โอ้กะปิแม่ก็หอมหอม นี่เป็นลักษณะนี้ จากนั้นมาดันสิคะทุบรอไว้เลย นี่น้ำล้างครก อร่อยตรงนี้แหละจ้า นี่นะปลาทูหนึ่ง เดี๋ยวเราไปต้มกะทิสายบัวปลาทูมาดันกันเลยจ้าแม่บอกว่ากะทิลืมบอกว่าต้องใช้หัวหางปนกันนะจะใช้หัวอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวมันเข้มข้นจนเกินไปไปเลยจ้า
Okay.
เริ่มกันเลยจ้าหนูดูนะคะโอเคนะคะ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  กะทิจ้าหัวหางปนกันนะจ้า นี่ไงถามว่าแม่เก็บไว้ทำอะไร ไม่ต้องรอให้กะทิเดือด หนูใส่ สายบัวลงไปเลยลูกโอ้ยสีเนี้ยหายากนะลูกแม่ไม่ลงงมเองเลยนะงมกับชาวบ้านโอ้โห นี่ขนาดบีบน้ำออกบ้างแล้วนะมันก็ยังมีน้ำอยู่คิดดูเถอะบีบให้น้ำมันออกเนี่ย เดี๋ยวมันจะได้ไปดูดกะทิแทนถ้าน้ำมันเต็มแล้วแล้วมันดูดกะทิไม่ได้แล้วมันจะไม่นุ่ม นี่แม่ก็จะใส่มะดันลงไปเลยนี่แล้วมันทำให้บัวเราสีสวย หนูต้องคนตลอดเวลานะลูกช่วงนี้เพราะว่ากะทิมันจะได้ไม่แตกฝักลูก
Okay.
หนูก็ใส่อันนี้ลงไปเลยนี่ ที่แม่ใส่สายบัวลงไปก่อนกับกะทิเพียวๆพอมันลงไปปุ๊บมันจะดูดกะทิแล้วค่อยใส่อันนี้ลงไปคนใช้ไฟกลางนะลูกอย่าใช้ไฟแรงนะใช้ไฟอ่อนมากก็ไม่ได้เดี๋ยวมันแตกมันใช้ไฟแรงก็ไม่นุ่มอีกโอ้เรื่องเยอะนะ ปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ มะขามเปียกนะหนูไม่ต้องใส่เยอะนะลูกเพราะว่ามันมีมะดันอยู่แล้ว
Okay.
หนูใส่ปลาลงไปเลยจ้าปลาทู จากนั้นหนูค่อยใส่น้ำตาลลงไป เห็นไหมดูบัวของแม่บัวแม่เปลี่ยนสีนี่ เป็นสีนี้มันได้ความเปรี้ยวหนูลองเอามะนาวไปบีบบัวมาที่เนี่ย เปลี่ยนสีเลยอะ ใบมะกรูดจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วต้มกะทิสายบัวปลาทูแม่ถ้าหนูชอบสายบัวที่นิ่มๆหนูก็มาชิมเอานิ่มขนาดไหนตามใจหนูแต่สำหรับแม่นิ่มแค่นี้พอแล้ว
Okay.
ดันละมาดันดองตีหนึ่งตีสองปลุกน้องขึ้นมาดันดันละมาดันเปรี้ยวถึงน้องปวดเยี่ยวพี่ก็จะดันตักแต่มาดันนะแม่เล็งมาดันไว้แล้วแม่ชอบกินมาดันสายบัวปลาทูนี่เอามารวมกันเลย อร่อยอ่ะ ชื่นใจอีแม่จริงๆโอ้โหพอซดน้ำเข้าไปเนี่ยแม่บอกเลยว่าฟินเวอร์ก็คือรสชาติเนี่ยสัมผัสแรกเลยคือหอมหอมมากหอมด้วยสรรพสิ่งที่แม่ใส่ลงไปไม่ว่าจะเป็นพริกไทยเครื่องโขลกของแม่หอมหอมหอมกลิ่นมาดันนิดนิดนึงมีกลิ่นมาดันมาแล้วสายบัวเนี่ยมันกรอบมันนุ่มกำลังดีมันไม่เละแล้วมันแตะปลายลิ้นแม่ด้วยรสชาติของอันเนี้ยของความเป็นมะดันน่ะมันมีเปรี้ยวนิดๆมันเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มทิ้งท้ายรสมันนัวแล้วมันไม่จัดจ้านจนเกินไปแล้วมันก็ไม่อ่อนจนเกินไปมันไม่มีกลิ่นคาวปลาทูเลยบอกเลยมันถูกกลบด้วยใบมะกรูดมันถูกกลบด้วยหอมต่างๆที่แม่ตำแม่โขลกลงไปสีสันก็ใช้ได้เทคนิคดีๆอย่างนี้เคล็ดลับดีๆอย่างนี้อย่าลืมนะให้กำลังใจแม่หน่อยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแม่จะเอานี่ไปให้ตาหน่องกินแล้วโอ๊ยใจจะขาดไปแล้วเด้ออย่าลืมนะกดติดตามแม่ด้วยนะกับข้าวกับตาจ้า